ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
ชุดอะไร ชุดอะไร
ชุดลำเพลินนางเด้อพ่อ
ใครเอาให้
อันไอ้แม่นางตัดให้อะครับ ผมว่าก็งามอยู่เด้อพ่อ
จากหน้าที่ตอนจนถึงหน้าที่สุดท้าย ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่งขอบคุณแฟนๆขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแฟนๆทุกท่านที่มอบเป็นกำลังใจกับพวกเราศิลปิน ขอให้น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลเข้าทองไหลมา ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกความรักความแพง วันแรกอีกที่ท่านเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองกอยนะครับผม ครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกทุกคนเลย จบศิลปินขวัญใจดีค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ลาจากเวทีหน้าที่ประเมนลาจากขอพี่น้องคนไทยและพี่น้องคนไทยภาพทีมงานทุกศิลปินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
มาแล้วแล้วโอ้ย แม่นคนยังเต็มสังกะสีอยู่เลย ถ่ายรูปบ่เนี่ยบ่ถ่ายติเนี่ยเทิงร้านเนี่ยบ่ถ่ายตินี่นะครับพี่น้องบรรยากาศเต้ยลาไอ้ที่จริงนี่เอากล้องขึ้นมานี่กะว่าว่าสิถ่ายจนว่าฮอดหกโมงซั้นดอกเดะ
ว้าย
จั่งใดขึ้นจั่งใดขึ้นมาตั้งกล้องจึ๊กลงปั๊บโลดเว้ยเอาไปลงไปข้างล่างไปซื้อปลาหมึกมาให้แล้ว
เออ
แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเตยไล่แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับคุณข้างหน้า
ทำไม ทำไมเป็นไรคิดหยัง
เออแป๊บนึง
คิดหยัง
แป๊บนึง
อ่ะแป๊บหนึ่งกับแป๊บหนึ่งอ่ะ
โอปออีปีอุปูอีปีน้องพี่น้องเนาะครับสามคน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงร้านสักก่อนนะครับพี่น้องอ้าว <chuckles> อะยังนั่นไงคุณเอาไปลงไปหาพ่อไปนั่นน่ะพ่อตั้งกล้องท่าแล้ว <laughs> อะ
มาลงมาเพื่อนลงมาเร็วขวางเพื่อนโอ้ยซ่อนผู้ใดมาไล่กันเหมือนเด้เนาะ
<chuckles>
มาดอย่างนี้คือเหลืองอารามอะไร
อนาคตรับบทนางวันทองติ <laughs>
ถอยมาถอยมาลูกถอยมาถอยมา
สวย
โอ้ยอ่อนซ้อนผู้ใดมาไล่เงินหมื่นเด้เนาะฟุกฟุกถามความรู้สึกดิฟุก
<chuckles> เฮ้ยอ่อนอ่อนซอนแรงแหล้ว
ถามความรู้สึกดิ เป็นไงบ้าง
นั่นห้อยอยู่หั้น
ว้ายอ่อนซ้อนผู้ใดเงินหมื่นเลย
<chuckles>
เสื้อไผ่ไหมของหนูเลยเป็นป่ะ
สิบ่เป็นหมอลำเงินล้านซะติพ่ออนาคต
ว้ายหมอลำเงินล้านแล้วนี่
<laughs>
นี่แหละถ้าฟังหนังหมอลำเพื่อนเงินล้านแล้วนี่ตอนนี้เอาเงินซิปไปก่อนอะไร
ปลาหมึก <laughs>
แดง อะไร
ปลาหมึกไอ้บดพ่อ
โอ้
ไม่มีน้ำจิ้มให้เหรอ
บ่เขาบ่มีร้านนี้
กินอีกแล้วลงมาก็กินแล้ว
มันมีอยู่ร้านเดียวเดะ
สองล้าน
ร้านเดียวเขาปิดเบิดแล้ว
โอ
อืมในในนี้ก็มี
้
โอ๊ย ในนี้ไผสิไปซื้อเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มาให้แขวน
เขาก็ไปซื้อหน้างาน
ไม่ได้มาคล้องตอนเต้ยลานะเพราะว่ามาคล้องแล้วก็พอแล้วล่ะมันซ่อนมันลงมาก็กินอะไรอีก
<chuckles> ให้พ่อ <laughs>
อะไรเนี่ย โอ้โหทั้งหมดสี่สิบ น้ำตาไหลอาบแก้ม
<chuckles> ได้รำโศกอีกแล้ว <chuckles>
พี่น้องครับ เลขท้ายนะพี่น้องงวดงวดก่อนหกหกเก้า
งวดนี้อันอิหยังครับพ่อ
เอาเอาคนลูกแค่สูหกหกอย่างนั้นนะ
หกศูนย์บ่หรือ
หก
หกหก
อิหยัง
สาม
เจ็ด
หกเจ็ด <laughs>
ฮะ
หกหกเจ็ด
<laughs> เลขแบงก์หกเจ็ด
บ้าเหรอ
ก็หกหกเจ็ด
ใบใบที่แล้วก็หกหกเจ็ดนะ
แม่นบ่
อันนั้นหกหกเก้าไม่ใช่เหรอ
อ้าวบ่แม่น
หกหกเจ็ดอันเดียวกันเลย
อันนั้นหกหกเก้า
เจ็ด
อ้าว
ก็หนูบอกหกเจ็ดนะ
อยู่บอกหกเก้า
เอาตายแล้วเราไปดูกันเอาพี่น้องอย่ามาเถอะ
<laughs>
ไอ้ที่แล้วพอดูหกหกเจ็ดนะ
มันจะเลขเหมือนกันได้ยังไงพ่อ
เอา
มันเปลี่ยนตำแหน่งหน้าเดะ
เดี๋ยวคลิปมีอยู่มีคลิปอยู่ไปดูในคลิปมาพี่น้อง เงี้ยมันนี่โอ้ยเฮ้ย
บ่แม่นมันสินำหกเจ็ดติพ่องวดนี้
โอ้ยอย่าว่าถอ
<laughs>
พี่น้องจะไปซื้อเด้อไม่เชื่อหรอกหกเจ็ดพี่น้องร้อยคุณร้อย
อุ๊ย ไม่เชื่อแต่ร้อยคูณร้อย <chuckles>
ครับ อันนี้ชุดใครอ่ะชุดใครดิ ของใครของแม่บอก ของใครนะแม่ตัดให้ คนท่องดิ
อิหยัง อิหยังหายอีก
อย่าว่าเถอะ
<chuckles>
ต้องให้เงินล้านเนาะเลย มันหมานตัว
<chuckles>
ชุดจะได้มาเหลืองอัน ทำทาย
พอถามความรู้สึกเพื่อนผู้คนไหนมาไล่เงินหมื่นนะ
เอา
แล้วได้มาไล่สิลูก
ได้แล้วแต่
<laughs>
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นมามาของซื้อของตอนนั้นเพิ่นเพิ่นขึ้นล่ำสากสองมาขึ้นได้แล้วถามความรู้สึกเป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์อ่ะ
แม่นบอ
รู้สึกไงลูก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาลัยหนึ่งหมื่นบาทอ่าจาก
หายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอฟ ซี บ่ครับ
ครับผม เอฟ ซี กทม
เอฟ ซี กทมป้าเพิ่งขึ้นใจดีแท้
ต่อไปจะเป็นเงินแสน
ป้า
แสนต่อไปก็สิเป็น
เสื้อไผ่คนนี้
น้องมีเซอร์ไพรส์แสนด้วยใช่ไหม
ล้าน <chuckles>
มี
ป้า
แต่ยังไม่บอกเอาบอกแล้วไงอ่ะบอกแล้ว
ผมคืออยาก เอาละครับผู้ใดเถียนเซอร์ไพรส์น้องซ่าก็ได้เด้อบัดนี้เด้อ
<chuckles> <laughs>
โอ้คนใดคนนี้คนใดหนึ่งหมื่นตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
วันนี้ป้าดวันนี้
แม่ฮักฮ่องกงด้วยหนึ่งพัน
วันนี้น้องใส่ชุดสีเหลืองเหลืองทำไทยนะครับ
พ่ออร่อย
โอ้ยเนาะ
กินแล้วปากเหม็น
ลงมากกับกินโลละสู
จริงแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นชุดสีขาวนะครับ
<chuckles> แต่ว่าเขาบดเขาบดบ่ละเอียดปานใดแหมร้านนี้
แต่ว่าไม่ได้
เออ
แก่หนามาฮะ
มือว่างอะ
คือหายสุด
ลูกไม่เป็นไร
มื้อนี้เขาล่ำเลียงมีนางปทุมมาครับแต่ว่ามื้อนี้เขามีนาง
เอาแล้วลูก ลูกทำฟันอย่างเนี้ย
มานีรัตนาครับ
แต่งตัวเองตัวเองตัวนี้
มันนี่รัตนา อันนี้ มันนอกจากปทุมมานี่มีมีมีปทุมกัน
อันนี้มาท่าน บ่แม่นอันนี้บ่แม่นตอนแปลงร่างนะครับตอนนี้มันเป็นร่างเพิ่นอยู่
<laughs>
เออเฮ้ยเหมือนเลย
แก้วหน้าม้า <laughs>
บอกบอสไหม
แฟนเราเป็นวันนี้รัตนา
เออไปบอกบอสนะ
บ่
ลำแก้วมาต่อไหม
หยอกหยอกหยอกโอ้ได้หยอกบ่ได้หยอกกับบ่ม่วน
หยอกหยอกโลกหยอกหยอก
อันนี้รัตนาอันนี้ยังอ่ะ
ไปไปฝากเก็บของลูก
ฮะ
ไปมาสิ
อันนี้เป็นเลียซะ
อา อันนั้น
มามาเลยปทุมไป
บ่
โอ้ยเอาซ่อนคน
ไปใส่ไป
ไปละ
โอ้ยเงินหมื่นแล้ว
ไปขอนแก่นเนาะ
ไปล่ะ
<chuckles>
ก็ก็มาไล่เก็บไปแล้วมันคือเพิ่นเอาไปคลองมันน่ะเด้มันขึ้นนี่
มาเลยหมื่นบ่
อ่าวันนี้หมานมากนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับมันขึ้นเนี่ย
บ่ขึ้นบ่
ไปนะครับ
เอาให้เรียบร้อยแล้ว
ไปนะครับ
เสื้อใบเพิ่นเนี่ยอ๋อ
มาไล่กทมนะครับอันมันหนึ่งหมื่นบาทนะซ่าน
ขอบคุณนะพี่ เอฟซี กทมนะขอบคุณเพิ่นอีกรอบนะ
อ่า
บ่ได้ไปคลองตอนเตยไล่เก็บไปแล้ว
เก็บแล้วบ่เอามาโซ่เนี่ย
ฝ่ายโซ่ว่ะไทยไปแล้วถือไปถือละ
คล้องคล้องไปช่วงใด
คลองตอนฉากสองนะอ่ะถือละ
ห้องตอนสามสองแต่ว่าข่อยบ่เห็น
สอง
แม่เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ข่อยสิเห็นข่อยข่อยสิได้เห็นตอนเตยล่านี่ล่ะแม่ข่อยเบิ่งแน่
ไม่ไม่เดี๋ยว
เอาไปละไปแลนไปตุ้ยแลนวะ
เตยแดนล่ะโอ้ย
<chuckles> จักพ่อเลาแล่นไปไสล่ะ
พี่น้องหน้าที่กันไหลๆไปเรื่อยๆนะครับอันขาเวลาแลน
คุยคุยคุย อยากมา
ผม
โอ้โหผมผม
โอ้ย สองก็เลยสิถือแบน
<chuckles> อิหยัง ป้อนอีกแล้ว เอ๊อะ บ่ค่อยอยากกินนะ
ถ้ามันมีน้ำจิ้มมันจะอร่อย
เขาว่ากิน
เอฟซีถามหา
<laughs>
อันพ่ออันนี้อันนี้พ่อพ่อต้นพ่อต้นครับ ผมบ่ได้เอาเปรียบมูนะพ่อต้น
เฮ้ยพ่อไลฟ์สด
ไลฟ์สดครับ
โอ้ว่ามันพ่อถ่ายคลิป
ไง
ปลาหมึกแห้งครับพ่อ
แล้วแต่สะดวกเลยครับ แล้วแต่สะดวกเลย
<laughs>
ยังมาลงนะเลยเน่าเลย
กินกินกินบ่เดี๋ยวมันเบิดน่ะ
ไล่มาตนาห้าน
เมียน
อุ้ยต้องดมพร้อมมัน
เอาจะไล่ห่างแล้ว
นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอาเจ้าเตยล่านะบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่แม่น
อ้าว อ้าว พ่อแล่นไปไส <laughs>
เอาเตยล่าละตี
โอ้
อุ้ยบ่ทันนะ
โอ้ <laughs>
อุ้ยบ่ทันนะเตยล่านะแม่โอ้ย อุ้ยไป เตยล่าแล้วบ่ทันเลยโอ้ยบ่ทันถ่ายแล้วตายแล้ว
ให้มาไล่หมื่นน้อง
ว่ามันพ่อไปไสบัดใดแท้พ่อไปเอามาลัย
ตุ้ยของเองเลยวะ
โอ๊ยกำลังว่าสิลงพอดีครับพี่น้อง
ตุ้ยของเองเลยวะ
ของใจขาดสองแล้ว
<laughs>
ห้องสามสองก็บ่แม่นห้องสามสองก็ออกเวลาน้ำสด
นี่นะครับซื้อให้เพื่อนดูดิ เดี๋ยวลูกเอาไว้
เนี่ยครับมาลัยเงินหมื่น
มาเด้อ
กินเขาไปพ่อเนี่ยสัตว์ปาน
ขอขอบคุณ
จับไปจับมาไล่ให้นางลง
อ่าเอฟ ซี กทมแทนน้องปายด้วยนะครับ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์เป็นบ่
นางลง
พี่น้อง
โอ
เซอร์ไพรส์บ่
เอาเสื้อให้แน่
้
โอ้ยมันเตยล่าบ่ทัน
จั่งแม่น
มาอันหนามา
ฮักแพง แหงห่อนางคักนะครับ
พี่น้องผมเตยล่าแล้วบ่ทันนะ
จะได้คอนเทนต์เรา
รู้สึกดีใจแทนน้องเลยพี่น้อง
โอ้ยบ่ทันนะ
เอาตุยของเองเลยครับ
บ่ทันพี่น้อง
ขอบคุณ เอฟ ซี เนี่ยขอบคุณพี่น้องเนี่ย
คุณขอบคุณนะขอบคุณพี่พ่อ
ขอบคุณ
เอฟ ซี กทม
ขอบคุณพ่อ เอฟซี กทมหน่อยเลย
ขอบคุณ
จากกทมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ฮักจากฮ่องกงด้วยนะคะ
โอ้โหแม่เอาคงงาม
ฮ่องกงด้วย
มีแม่ให้จากฮ่องกงด้วย
ใจน้ำมีลาเด้อ
มีพ่อมีแม่กับขอให้ได้ขึ้นไปแล้วครับ
อาดีใจบ่ลูกพวงแรกเนี่ยนี่ หนึ่งหมื่นเนี่ยเราถามพ่อต้นดิพ่อต้นนะหนึ่งหมื่นถ้าได้พวงอะไรครั้งแรกเป็นยังไง
อันนี้พวงแรกเนาะ
รู้สึกเป็นยังไง
เป็นไงมั่งลูก
เออถามดู
เป็นพวงแรกที่ที่ได้แมันบ่
เอาพวงแรกเอาหมดเนี่ย
ยี่สิบห้าครับพอกันที่
ทั้งที่ไปขึ้นเวทีนี่
ตลาดเทิดไทยนะครับโคราช
กลับบ้าน
นี่กลับบ้านบ่
กลับบ้าน
พูดโคราชนี่พูดโคราชนี่ เขาบอกเล่าอีสานบ้านเฮา
อ่ะพ่อต้นถามเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงพวงแรกนี่เป็นยังไง
ไม่ได้พูดโคราชเนาะ
ดีใจค่ะ
ยี่สิบห้านะครับตลาดเทิดไทยเมือง
เซอร์ไพรส์มาก
คุณเสื้อผ้าได้บอกคนเลย
โคราช
<laughs>
เนาะ
เอาตัวเฮ็ดเองบอก
ไม่ก็ให้พี่เปา
พี่เปาเฮ็ดให้
เอาอีฟอทำให้
ครับแบบกระทันหัน
อันนี้คือเสื้อไผ่น้องพี่น้อง
เสื้อผ้าหรือ
ป้าได้ยินว่าสิมีเสื้อไผ่แสนครับ
เออนะครับ เอฟซีกทม
แมนจะมีอีก
น้องสร้างกันได้ยินว่าจะสั้นละ
สิบ่ได้แสนนี่บ่
เสื้อผ้าแสน
แสนคือกัน
ได้ นี่
เจ้าคือบอกว่าสิซื้อไปติ
เออ
บอกไปโลดจะย่ำใดแหละ
ฮะ เอา
ท่านนี่ก็แสนคือกันนี่
เอา <chuckles>
แสนอย่าง
แสนลำบากที่สิหามาได้
โอ๊ย <laughs>
ครับดีใจกับน้องปายครับ
ไปจากน้องปลายค่ะ
ขอให้มันๆแบบนี้เด้อ
เอามือกับมานี่มือนี่ได้หลายเด้
มันแท้ล่ะ
อสาธุเอาพี่น้อง
เพื่อความหักแพง
เอาให้ได้จักมื้อละหมื่นเด้อ <laughs>
ความดันซอยอยู่ตัวเนาะ
หมดแรงไปพอกันที่
ย่อยตัว อยู่กันทุกคนแหละในวงน่ะ
เมืองขอนแก่นครับพี่น้องครับขอนแก่นสามมือสามคืนพี่น้อง
แม่ดอก
อะไร
พี่น้องขอนแก่นเบิ่งสาวน้อยยัง
แรก
อี
ใส่เลย
นะครับพี่น้องที่นี่ก็สิลงอีหลีนะครับ
ถ้าผู้ใดเดินทางมาได้ครับพี่น้อง
ฝากไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
หกวันรวด